สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพจสุขจันทร์เคียวยะเคียวยะสุขจันทร์ทุกท่านนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะ ปีนี้อากาศเย็นดี ได้หยิบเสื้อมาใส่กันนะฮะ วันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของปี 2568 นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เข้ามาอัปโหลดวิดีโอเคลื่อนไหวเพจนะฮะ ว่าเพจเราก็ยัง พอมีเสื้อ ขายอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะฮะ นอกจาก ในส่วนที่เป็นตัวแทนนะครับ ผ่าน แบรนด์ Root นะครับ Root ต้องออกเสียงไง Rogue Root R O U G E Root นะครับ ก็มีนะฮะ ใครสนใจเสื้อนะครับ ลายไหนแบบไหนที่ทาง Root มีนะครับ ก็ ถามที่ไหนแล้ว ไซส์ไหนหมด หาไซส์ไหนสีไหนนะครับ ที่อื่นหมดมาถามที่เรานะฮะ ถามได้นะครับ แต่ก็คงหมดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้สต็อกไว้ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ จะบอกว่าก็ นะฮะยังมีการเคลื่อนไหวนะครับ เพจก็ยังมีลงอะไรบ้าๆบอๆไปตามประสานะฮะ แล้วก็บางที หน้าร้านนะครับ แจ้งเรื่องหน้าร้านนะฮะตอนนี้หน้าร้านเราไม่มีนะครับ ผมก็ปิดไปตั้งแต่ช่วงโควิดนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีขายออนไลน์นะครับ ส่วนบางท่านที่สะดวกนัดรับเนี่ย หรือว่าจะนัดดูของเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าก็แจ้งกันล่วงหน้านิดนึงนะฮะ เขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับ บางนานะฮะ อุดมสุขประเวศ นะครับผมช่วงในเมืองก็มี พระราม 4นะครับ ช่วงพระราม 4ก่อนเที่ยงนะฮะ ก่อนเที่ยงก่อนบ่าย 2 โมง พระราม 4ก็นัดเจอได้นะครับ อยากดูสินค้าตัวไหนบางรายการนะฮะที่เป็นสินค้ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถทักเข้ามา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ บางทีตอบช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะบางที <laughs> ก็ตอบช้านะครับ มันขึ้นแจ้งเตือนช้าบ้างบางทีกว่าผมจะเห็น โอ้โห3 สัปดาห์นะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะก็ไม่มีอะไรครับทางเราก็ เน้นขายไปเรื่อยๆนะฮะบางอย่างบางไซส์ ที่ลูกค้าเลื่อนๆไปเจอโพสต์ตั้งแต่ปี 2018 2019 ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ของบางรายการเนี่ยมันหมดไปแล้ว แล้วก็มันไม่มีมาเพิ่มนะฮะอย่างเช่น เสื้อ เสือเหลืองที่เป็นของมุเรยามะนะครับ ของ Hello Season 1นะฮะตัวที่เป็น นั่นแหละ ตัววินเทจงานอินโดที่เคยสั่งเข้ามาก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่สามารถหามือสองได้ตามกลุ่มนะ ก็ลองไปติดต่อตามกลุ่มตั้งรับดูนะครับ กลุ่มสุขจันทร์ไทยแลนด์นะครับโพสต์ ไม่ใช่สิโพสต์ตั้งรับนะครับ แล้วก็ พิจารณานะฮะเงื่อนไขของผู้ที่มาเสนอขายให้ดีๆนะครับ ก็พิจารณาจากเรื่องราคานะครับ ตรวจสอบนะบัญชีหมายเลข ของคนขายนะครับ หมายเลขบัญชีของผู้ขายนะ เอาไปตรวจสักนิดหนึ่งนะครับใน Blacklist Seller นะฮะมันจะมีเว็บไซต์ชื่อ Blacklist Seller นะครับ เอาเลขบัญชีนะครับ ไปคีย์ดูดิว่าเคยมีประวัติมีคดีไหมนะฮะก็ยังไงก็เข้าใจแหละว่าเราก็อยากบางทีเราก็อยากได้ของถูกใช่ไหมแต่ว่าก็อยากให้มันถูก เพราะว่าของทุกอย่างมันก็มีมูลค่าในตัวมันเองนะครับ ตอนนี้ หลาย ๆ ตัวนะฮะทางเพจเราก็ขายราคาต่ำกว่าทุนนะครับ เพราะว่าค่าเงินตอนนั้นนะที่สั่งเข้ามาตั้งแต่ปี 2019 เนี่ย ตอนนั้นเงินเยนเรทมันอยู่เท่าไหร่37 บาท 38 บาทใช่ไหมตอนนี้เหลือ 20 กว่าบาทนะครับ ก็ นั่นแหละก็จะเห็นได้ว่า บางตัวมันก็ ราคานะครับ ราคาตัวเสื้อนะมันถูกลงก็จริงแต่ว่าในส่วนค่าดำเนินการค่าส่งค่า อากรขาเข้านะครับ ก็ว่ากันไปเป็นรายการรายการนะฮะก็ขอให้ผู้ซื้อเข้าใจกันด้วยนะครับ ว่าไม่ใช่เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ค่าเงินเยนถูก แล้วก็จะคิดว่ามันจะ ได้ไปซะทุกอย่างนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันสวัสดีปีใหม่นะฮะทุกท่านขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ สวัสดีครับ